โอเคครับกลับมาที่ <laughs> Witch House กับคุณเบสเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำอะไรไป
โดนปีเตอร์แดก
<laughs> เราเข้าห้องเนี้ย กูไม่เข้าแล้วนะ รอบนี้ผมไม่เข้าแล้วครับ แล้วจะไปห้องไหนอ่ะ
ทำไมมันยังมีเสียงอยู่
อุ้ย ล็อก
ทำไมมันยัง
มี ตัวอักษรอยู่ที่ประตู Save the Butterfly
ให้ไปช่วย
ช่วย Butterfly แล้วรอบที่แล้วเราทำอะไรวะ ฮะ
ต้องไปห้อง
ห้องนี้อุ้ยห้องนี้ไม่ล็อก
มีแมงมุมอีกแล้ว
<laughs> นี่มันยังมีแยงแมงมุมอีกเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง Butterfly The Blue Wing Butterfly Model เอามา
อ้าว
เฮ้ย อะไรวะ The cover the case what มันติดอะครับมันติดกับ ไอ อะไรวะผีเสื้อมันติดกับไอ้นี่ หรือว่าต้อง ผมว่าถ้าผมเดาไม่ผิดเนี่ยต้องไอเนี่ยแงะไอ้นี่ออกมาแล้วก็เอาไปสลับสับเปลี่ยนกับไอ
ตัวสีเหลืองอ่ะ
ตัวสีเหลืองที่ห้องปีเตอร์
แล้วเอาอะไรมาแงะ
นั่นเด็
อยู่ในห้องนี้
เฮ้ยเอ้ย หนังสือเฮ้ยเดี๋ยว The small shelf มีหนังสือหายไป ฮะ หนังสือหายไปครับ
นี่กูต้องช่วยแมงมุมเอ้ยไม่ใช่ ช่วยผีเสื้อหาหนังสือ
<laughs> ช่วยผีเสื้อหาหนังสือหนีปีเตอร์ อุ้ยนี่ครับ
อืม
เอาละ
เฮ้ย
เร
แวบแวบแวบิ่
มเข้าทางเริ่มเข้าทาง
โอ
มันแวบห้ลายอันจังวะ
เฮ้ยมันเดี๋ยว
แล้วอันไหนอะ
นี่อันนี้แปลกเพื่อน นี่มุมขวาบน
ไออันนี้ใช่ไหม
เออ
ที่เหลือเป็นสีแดงหมดเลยโอเค
เฮ้ยจิ๊ด
เอ้ย เมื่อกี้อะไรอะ ลีด
อ้าว
เบิร์น ไฟไหม้อะไฟไหม้บ้าน ศพเขาถูกพบอยู่ที่ใต้ไม้ แห้ง
แล้วอะไรเจ็บอะไร
7 missing อะไรวะ
นี่หนังสือพวกนี้หรือเปล่า
มี เอ้ย <laughs> เห็นเงาอีกแล้ววะ
เงาอะไรวะ
เนี่ยไม่เห็นนะอุ้ย
เอ้ย
อุ้ย
ไม่ทันได้สังเกต
เลือด อะไรสีแดงๆเหนียวๆ เนี่ยครับ
แป๊บ
สีแดง ซัมวันโอ้
คุยอีกแล้วเหรอ
ให้กูคุยอีกแล้วเหรอเดี๋ยวเมื่อกี้เราเก็บอะไรมาบ้างมีปะ ไม่มีครับคุยก่อนแล้วกัน คุย หาหนังสือ Need something ต้องหาหนังสือมาให้เขาเหรอ
นี่ไงใกล้เล่มที่แปลกเพื่อน
มันเอามาไม่ได้ อุ้ย อ๋อ
ตัว
กระจก เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย แล้วมันจะ
เฮ้ย เฮ้ย ขนลุก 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 อุ้ย
เดี๋ยวนะ
อุ้ย
ใครขี่คออยู่วะเมื่อกี้
นี่กูเล่นชัตเตอร์อยู่เหรอ
เอา
เอาไม่ได้อ่ะ เราต้องเล่มอื่นอ่ะผมว่า เล่มนี้เหรอ หนังสือก็หนังสือตลก อะไร hunter dog
อันเตอร์
คนล่าหมา คน ผู้ชายรวยคนหนึ่งได้ เอ้ยเอ้ย เสียงอะไรไม่รู้ โอเค ให้กูสักเล่มเหอะ
ไปเลย
ขอสักเล่ม
ผมจะ
เฮ้ย หัวเราะอัดกูเหรอหัวเราะเหรอหัวเราะเหรอ แม่ง
อ๋อไม่เรื่องตลกแล้วหัวเราะเฮ้ยหรือว่า
นี่ไง
เดี๋ยวดิ
Witch House เล่มหนึ่ง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอ่านเรื่องตลกอีกตัวนั้นไม่หัวเราะ
กูอ่านเลย เอา
อ้าว
read key เปิดประตู The Witch House ไม่ได้ บาง <laughs> นี่ไง Witch House 2 มีภาค2ด้วย
อืม
เฮ้ย แล้วจะเอาเล่มไหนมา อ่ะ
ห้องอื่นเปล่า
อันนี้อ่านไม่ได้ อ่านอีกรอบ ไม่ใช่ ห้องอื่นอะไรมันไม่มีแล้วครับ นี่เล่ม2 ออกก็ได้วะ เซฟก่อน เดี๋ยวนะ ห้องเนี้ย ต้องหลังจากเรา
เออ
ผ่านปีเตอร์แล้ว <coughs> ส่วนห้องเนี้ย
ต้องหาหนังสือ
ต้องหาหนังสือมา เอา
เอา
โดบ มีเชือกอยู่ในกล่อง อยู่ในลัง
รังไหนอ่ะ
อยู่ในบาเรล
เฮ้ยมัน กำแพงมันว่างๆ
กำแพง <laughs> ไม่มีหรอก โอ้ <coughs> บาเรล เอ้ย บาเรล ผมนึกออกแล้วครับ
นึกออกแล้วมา save เลย
ในนี้นะครับ
อ้าว
<laughs> สรุปกูต้องเดินเข้ามา เนี่ย นี่ไงบาเรลทั้งนั้นเลยครับ สไปเดอร์แมน บอดสี เนี่ย มันบอกว่าบอดสีครับ ถ้าสมมติว่าเราเอาไอ้อะไรวะ ผีเสื้อสีฟ้ามาสลับสับเปลี่ยนมันก็คงไม่รู้ครับ นี่ไง เชือก
เจส
ได้เชือกแล้ว
เอาเชือกไปทำอะไรอ่ะ
<laughs> อย่าเพิ่งมายุ่ง
มันจะเดินออกได้ไหมเนี่ย อ๋อ
อย่าเพิ่งมายุ่งตรงนี้ครับ เฮ้ย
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 อะไรอ่ะ
ไม่รู้ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ นี่เหรอ ไม่น่าจะขยับได้นะครับ เชือก สมูท ถ้าเราใช้เชือกอะ
ไม่ได้
ไม่ได้ ใช้เชือก ยัดในนี้ ไม่ได้
เฮ้ยห้องหนังสือแน่เลย
แล้วเอาเชือกไปทำอะไรครับน้องเสือครับ
ผูกคอตาย
ผูกคอตาย เชือก ดึงออกมาหรือเปล่า ดึง ไม่ได้
กระจก
กระจกแตกแล้ว
เอ้ย
ไม่ได้
เก้าอี้ตัวที่หัวเราะ
ไม่ได้ เก้าอี้ตัวที่หัวเราะ
เอา ยังไงอะ
เอาเชือกไปไหม ให้นี้มาเหรอ เอาไป thank you take this the book of the dead
เอา ให้
บิงโกครับผม
ให้เดทโน้ตมาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวนะมันไปไหน เมื่อกี้
กูเซฟก่อน
มันสไลด์ไปอ่ะ
อะไรอ่ะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ ทำเป็นเข้มทำเป็นเข้ม มาครับ วิ
หุ่นแม่งสไลด์ เอา
ผมว่าต้องเจอ สักทีหนึ่งออกไปข้างนอกเนี่ย ลีด โอ้มึงนั่งอ่านตรงนี้เอาง่วงอีก เฮ้ยตาแดง
เอา
เอา อุ้ยเลือดออกเอา <laughs> กูไม่น่าอ่านเลย
อ่านจนตาแหกเลย
โอ้ ขอโทษขอโทษ โทษที
เอาแสดงว่าแม่งหลอก
ให้ <coughs> วางไว้เฉยไงแต่ว่าไม่ต้องอ่าน ชัวร์เลย Don't read นี่พุทใส่เข้าไปครับ นะ เฮ้ย
เสียงมันคุ้นๆอยู่นะ
อย่านะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย
แม่งยิงกว่า 3G อีก
3G
เร็ว
โอ้ณเดชน์บอก
เดี๋ยวนะ
เปลี่ยนไปเลยก็เร็วเร็วเร็วถึงใจ
หาทางหนีก่อนวะ
ใส่ ไม่อ่านนะไม่อ่าน พุทธเดชอุดม <laughs> แม่งเอ้ย
เอาละหลังจากนี้ <laughs> นาทีระทึก แม่งคิดว่ามันเร็วขนาดนั้นจะวิ่งทันวะ
ถ้าวิ่งมาอ้อมไหมเนี่ย
ทันเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอุ้ย
โอ้ยแม่งมันกระโดดด้วย หนีไงวะ
อะไรวะ ทำไงวะ
โอ้แม่งตั้งแต่หมีแล้วแม่ง
ไอ้ห่าเดี๋ยวแม่งยิ่งกว่าหมีอีก โอ้เดี๋ยว มันต้องมีสักทางแหละครับ แป๊บหนึ่ง พอเจอปุ๊บเดี๋ยวเรามา
ลองคุยอีกรอบได้ปะ
คุยอีกรอบ ไม่ได้ครับ เดี๋ยวนะพอขึ้นไปปุ๊บพอนมาใช่ไหมเราวิ่งมานี้แล้วหลบ ตรงนี้ แล้วเราจับทางว่ามันอ้อมทางไหนสมมติมันอ้อมทางนี้ เราก็วิ่งลงล่างถ้ามันมาทางนี้เราก็วิ่งขึ้นบนนั่นไงแผน
เอาจริงๆมันมั่ว
มามึงมาอุ้ย
ยังไง
อุ้ย
วางแผนจะดิบดี
สรุปมันเดินลงล่างโอเคเราจับไตได้แล้วครับ จับไตได้แล้ว
ไหนไหนบอกจะวิ่งไปอีกทาง
มันฉุกละหุกมันชุลมุนนะครับคุณต้องเข้าใจนะครับ เอ้ยไม่อ่านเดี๋ยวกดผิดไปกดอ่าน
ไงผม กระจอก
ต้องวิ่งขึ้นบนใช่ไหม เฮ้ย
โอ้โหแม่ง
ทำไมมันเร็วจังเฮ้ย
เอ้า
ถ้าเรามายืนตรงเนี้ย มันจะอ้อมปะ
อ้อมแหละ
มันจะอ้อมขึ้นมาหรือว่าอ้อมลงล่าง
มันลงอยู่แล้วอ่ะ
แน่ใจอ่ะ
แน่ใจ
ไม่ใช่ว่ามันขึ้นมาทางนี้นะ
ขึ้นมาก็ตาย
ดูก่อนแล้วกันถ้าขึ้นมาก็
<laughs> ดูอีกแล้วไม่ต้องดูเลย
<laughs> ขึ้นมา
สนิทกันนะ
ช่วยลูกด้วย
อุ้ยไม่
แม่งขึ้นจริงด้วยแม่งขึ้นจริงด้วยแม่งขึ้นจริงด้วยขอ
เอาไม่เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งเอา
ไอ้เหี้ย
เอ้
โอ้ยรอด
ย
เป็นไงครับฝีมือล้วนๆ
ยังจะแวะไปเอาผีเสื้ออีก เอาเข้าไปอีก
ไม่เจอหรอก
เฮ้ยลูก
ออกมา เยี่ยมรูปกูไม่สนนะรูปสนก็ได้ จังแม่งแหละครับ อุ้ยอย่าหุ่นแม่งมาที่เดิม เอ้ยกูสาผ่านในหัวกะโหลกมาแล้วนะ
เมื่อยไงแม่งแวะไปฉี่มา
ให้กูไป save ก่อนก็ยังดีนะนะจ๊ะ นะจ๊ะ
คงไม่ทำอะไรหรอกเฮ้ยแมวหาย
ไม่หาย save ก่อนเยี่ยมอ่ะมึงทำอะไรกูทำเลยทำเลย
เฮ้ยทีนี้ก็ไปหาปีเตอร์
แหม ไม่กล้าไม่กล้าโหย
เตอร์ปีเตอร์อยู่ไหน
อุปทาน อุปทานหมู่ item ต้องเอามาก่อน โอเค ใส่คืนอันไหนวะนี่โมเดล
โมเดล
เรียบร้อยครับมึงอย่ามานะปีเตอร์ปีเตอร์เอ้ย ปีเตอร์ไม่มาแต่อะไรมา
ไปเลย
โอ้ย เฮ้ย butterfly butterfly บินออกจากมือไปอุ้ย นั่นประตูล็อกแล้ว
แมว
ชิบหายแล้วแมวหาย
อีหุ่น
อย่านะอย่านะ
วิ่
อุ้ยไปแล้วโอ้ย
ง อ้าว
แมว แมวจ้าพี่มาแล้วจ้า
แมวที่ไหนแล้ว
ยุนี่แล้วนะอุ้ย
อะไรกระสอบ
อุ้ย กระสอบทรายนี่มันผู้ประสบภัยน้ำท่วมนี่หว่า
ใคร ใครมึงเล่นหมอนเ
เฮ้ยแมวเจอแมวโยโย
จอแมวอยู่ข้างเลือด
โย โย
โอ้แมวเนี่ยแม่งแดกคนทั้งบ้านนะ
โอ้ อย่างน้อยเราก็ผ่านมาได้ครับ
เอ้ย
อุ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้
เมื่อกี้อะไรผมมองไม่ทัน มันคืออะไรครับ
ได้ยินเสียงอะไร ตายเลย
มีลีคิมฮวงว่ะในบ้านหลังนี้
ไหนวะ
เฮ้ยลบ
อ๋ออ๋อ
อ้าว มึงปาทะลุห้องได้ด้วยเหรอ
เอ๊ะหรือว่าหลบข้างๆได้วะ
น่าจะหลบข้างๆแหละเมื่อกี้นี้คิดว่า
นี่ไงรอยเลือด
มา
แน่เฮ้ยเดี๋ยว
กลับเข้าไปดู มีอะไร มึงอย่ามานะ
นี่ เดี๋ยว
โอ้
มีมีดต้องมีคนป่า
เฮ้ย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 อุ้ยหลบทันมูเมนต์โห
โอ้โห
ไม่ได้แดกหรอกครับ
รู้แล้วนี่บ้านอะไรแม่งบ้านมีดบินเนี่ย
เฮ้ย มองมาข้างในได้ด้วยเหรอมองมาข้างใน Dead Cat มีแมวอยู่ในนี้ครับ อ้าว เฮ้ยกบ
กบ อ้าว
Shake hand yeah ดู ชอบกบไหม Not
อ้าว
อ้าวได้กบมาครับ
กูเข้าใจว่ากบจะแดก เอากบไปไหนอะ
กบหลงทาง
เดี๋ยวนะบ้านหลังนี้แม่งสวนสัตว์เลย
โซซ่าเฮ้ยเจอแมวต้องมีโอ
อ้าวแมวไม่
By the way this is the witch house รู้จักมันหรือยังใช่ไหม กูยังไม่รู้จักอะไรเลยมานี่กูเจอหมีกูเจอสไปเดอร์แมนกูเจอกบ
เจอ
เฮ้ย ทางมันเป็นหลุมครับ ห้องนี้แหละ อ้าวแม่งล็อกหายแล้ว เอาแล้วกบหลงทาง เฮ้ย
ทำไมกลายเป็นหมา
หมาเลยแคทเนี่ย
อ้าว
เอากบใส่เข้าไปได้ปะ เพชรฟร็อก
อ้าว
ฟร็อกมีความสุขมาก กบมีความสุขแล้วครับ เอาแล้วกบไปไหน
อ้าว
เอาไหมอีกที ไม่ได้อะ เปิดไม่ได้ครับ
เอากบโยนลงไป
กบโยนไปอ่ะ นี่หรือเปล่าเนี่ยมันมีทางอยู่ตรงกลางเนี่ย
อ
เป็นไง โอ้กบแม่ง
ี
ใช้ได้ หลบไป <laughs> ตบแวดตบแวด
เสียงแม่งอ้าว
เยี่ยมเลยกบทำได้ดีมากครับ กลับมา เฮ้ย เรามีสัตว์เลี้ยงแล้ว โห
มีเอ้า
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ใครวะ ไอเด็กที่อยู่ในไดอารี่หรือเปล่าครับ เด็กพ่อแม่ไม่รักเด็กขาดความอบอุ่นครับ มันต้องใช่แน่
เดินมาชนเลยไหมยังกับเพื่อน
ๆยังกับ ประตูเปิดแล้ว
<laughs> โอ้
โอ้ยมีเค้ก
เค้ก
โอ้โห ห้องแฟนตาซีมากครับ
มีไอ้นี่อะไร
ตุ๊กตาหลายตัวเลย
ตุ๊กตาอะไรวะหมีหรือเปล่า
shortcake เอ้ยทำไมเดินขึ้นไปบนโต๊ะ อ๋อ ไม่ใช่ ช่อดอกไม้ มีตู้อยู่ตรงกลางด้วยครับ เอ้ย พุช พุช เดชอุดม
อืม
พุช อีกที เฮ้ย เสียงอะไรวะ
อ่า
พุช
ยกขา
พุช
เอามุดไป
พุช
เอามุด
make a mirror image mirror image
อ๋อต้องให้สองข้างเหมือนกัน
สองข้างเหมือนกัน
อ่าอ่ะยกขาแล้ว
อ่ะ
อ่ะ
นี่ไง
ยังไม่เหมือนอ่ะ
ฝั่งนู้น push push
อ่านี่ไง mirror
mirror image <coughs> ถ้า mirror จริงไอ้นี่มันต้องหันมาทางซ้ายดิครับ
มัน mirror ไง
mirror อันนี้ภาพนั้นไม่มี เนี่ย ผมว่าเนี่ย
เหรอ
นะ
<laughs> เหมือนกันเนี่ย
เหมือนเป๊ะ
เฮ้ยกบ
เอา เมื่อกี้ที่เดินมามีกบปะ
ไม่ทันได้สังเกตโมเดลเล่น
เอากบวางไว้อะ
นี่
วางไว้ เอา เฮ้ย mirror image ไม่ใช่ครับ เอามาฝั่งนี้ นี่
อ๋อ
เหมือนยังเหมือนยัง
โต๊ะโต๊ะโต๊ะ ดอกไม้ต้องจัดมันหรือเปล่า
ดอกไม้ ดอกไม้เอามาฝั่งนี้ใช่ปะ ดันดิเฮ้ย ดันไม่ได้อุ๊ย
อ๋อ อ๋อดันอันนี้ได้
นี่อะไรครับ Take get the rose อ๋อเราต้องวางไว้ฝั่งนู้นครับ เมื่อกี้เราเก็บ
ดอกไม้เอาไว้ไหนนะ
ดอกช่อเบลเลอร์เลย
เอ้ยแล้วไอ้จานนี้ไปหามาจากไหน
เค้กเนี่ย
เออ
นั่นดิ
แดกได้ปะ
<laughs> แดกไม่ได้ครับ เค้กไม่มีอ่ะอยู่ในตู้
เอ้ย
นี่เค้ก เยี่ยมวางนำมาวาง เค้ก เป็นไง
แน่ แล้วมันมีอะไรเกิดขึ้น
อ้าว ก็เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่มีอะไรแล้ว แล้วไงครับ
ไม่รู้ อ๋อ
เอายังล็อกอยู่แสดงว่ายังไม่ใช่
อืม
เฮ้ยนี่อะไร มันก็เหมือนกันแล้วไม่ใช่เหรอไม่ใช่หรอก
เอ้ยชั้นวางไม่เหมือนกัน
ฮะ เออว่ะ สีใช่ปะ
เออ
มันจะเหมือนกันได้ไงไอ้ตรงนี้มีกระดาษฝั่งนู้นไม่มีครับ
<laughs> นี่ไงชั้นวางของในชั้นวาง
เราจะจัดการยังไง จัดการฝั่งนี้อ่ะ
ทำได้เหรออ่า
อ่ะ อันนี้ไม่ใช่
อืม
โอเคเหมือนแล้วนะ
เขาได้ยัง
ไปเอ้า ไฟเอ้ยเดี๋ยว ไฟโรส ฝั่งเนี้ย six rose โอ้
อ๋อดอกไม้มาใส่แบบนี้
บิงโกแล้วครับบิงโกครับ อ่ะ เยี่ยมทีนี้ถ้ามึงไม่มีอีกนะ เอ้า
อะไรอีกอะ
อะไรวะ
กระดาษ
เฮ้ย Tear of Note เหมือนแล้วทีนี้
แน่
เยี่ยมโอ้โห หมดไปกี่นาทีแล้ววะเนี่ย
เปลี่ยนอาชีพเป็นคนจัดห้องเลยเหรอ
จะ
<laughs> เลย เฮ้ย
เฮ้ยกบ
อ๋อ
เสียงอะไร กบเหรอ กบบอกอยากไปด้วยเหรอ
อ๋อ
ไปเลยพวก The door open ไดอารี่อีกแล้วอ่ะ ประตูต่อไป ผ่านประตูต่อไปซะ อย่าให้อะไรมาขัดขวาง
อย่าให้ อะไรมาขัดขวางนี่คืออะไรวะ
เดี๋ยวนะ มันบอกว่า พ่อและแม่ไม่รักฉันเลย ฉันก็เลย X เต็ม ฉันก็เลย X เขา
เอ็ก
X นี่คืออะไรวะ ฆ่าปะวะ มึงฆ่าปะอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
เอา อุ้ย เฮ้ย
ไอ้หลบ
อุ้ย อ๋อ พอโดนแล้วมันจะลงในนี้ แล้วก็
แล้วมันก็ เดินต่อไปอีก
เกิดเป็น โกโก้ครันช์
โอ้
เฮ้ย สรุป
เหนื่อยว่ะแม่งเล่นเกมแบบนี้
มันบอกว่าประตูต่อไปอ่ะ อย่าให้อะไร <laughs> มาขัดขวางเหรอ เอา
เนี่ยดูดิ
ห้ามเดินลงรอยเลือด
ห้ามเลยอ่ะ
<coughs> แล้วก็ห้าม
ต้องหลบมีด
ต้องหลบมีดด้วย มา The Matrix อ้าว ออกเดินออกด้านข้างก็โดนแล้วอ่ะ คือห้ามเดินออกข้างเลยเหรอ แล้วก็โดนมีดเสียบอยู่ดีอ่ะ
หรือว่าหลบเฉพาะตอนมีเสียง ดิ
ดูดิ แล้วจะหลบไงวะ หรือว่าเสียงมันจะหลอกเราถ้าเราวิ่งตรง
อืม
อุ้ย
อ่ะ ทำไมวะ
มันในนั้นไง เหมือนมันลองใจเราอะ ห้ามหยุดเดิน ห้ามหยุดวิ่ง แล้วก็ห้ามเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อ๋อไม่มีอะไรขวางว่างั้น
ห้ามวอกแวก ไป
ไว้ ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวอะไรทั้งนั้นไม่กลัวไม่กลัวอ่า
He's hungry มึงหิวเหรอ อย่าแดกกูก็พอครับ He นี่เขาหมายถึงใครวะ
นี่
เฮ้ย แล้วเปิดไม่ได้
คงไม่ใช่ปีเตอร์นะ
เฮ้ย something มีบางอย่างอยู่ข้างนู้น อะไรอ่ะ
ไม่
ให้เลือกครับ ระหว่างมอง ฟัง เปิดประตู แล้วก็ไม่ทำอะไร
ฟัง
ฟัง โอ้โห บางอย่าง มอง
มอง
Windows Side Do nothing <laughs> มันหิวนะเว้ย เดี๋ยวโดนแดก ไม่อยากเข้าไปเลยว่ะ ลองดูครับ
ไม่มีอะไรขัดขวาง
จริงเหรอ มันลองใจเราหรือเปล่า
มันอาจจะหลอกก็ได้เมื่อกี้มันอาจลองใจนี่อาจจะเอาจริงๆ
เอาจริง open เตรียมวิ่งเอ้ย
เอาตัวอะไรอะ เมื่อกี้กูปิดตาอยู่
เฮ้ย โอ้โห งูยักษ์ ในนี้มีเสียงงูครับ ลุก ดูไม่ได้ ลุก เอา สลิมมี่แบล็ก ลุก through the window something big ดูอีกที in the darkness มันเห็นเราแล้ว อุ้ย
วี
มันพังประตูแล้ว อย่า ลุก
ดู
มันคืองูยักษ์ ลุก งูยักษ์ ลุก งูยักษ์ ปัง something open <laughs> ไม่เอา ถ้ากลับอะ
ยังไงก็ไปไม่ได้อะ
เงียบ เสียใจด้วยนะ กบจ๋า
อืม
เฮ้ย
กบ
สงสารกบอะ
กบอุตส่าห์ช่วย
แต่ เอาไป อื้อ ใส่กบเข้าไปแล้ว จุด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  ลุก ไม่เห็นอะไรแล้ว เปิดประตู เลลี่
เจอกบยักษ์
เลลี่
อืม
งูจ้าเธอเหยียบเลือด smell blood เฮ้ยกบกบกบ
อี วิญญาณกบ
เอ้ย เฮ้ย เมื่อกี้อะไร
เฮ้ย
เมื่อกี้อะไร เอา
อ๋อไอ้นี่แน่เลยกระเพาะงู
กระเพาะงูเหรอ
เป็นยังไงกลับอีกทีนึง
ไม่เอาแล้ว เฮ้ยแมว แมว เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มองเหรอ มองเหรอ เอ้ยนี่ โอ้ save
เอาเอา
เฮ้ย อย่าเมิน ยืนเนียนอยู่นี้ได้ไง เฮ้ย โอเคครับ เรา save แล้ว คิดไงงูยักษ์บ้างครับ
<laughs> สงสารกบ
สงสารกบ ดีกว่าแม่งแดกเราเนี่ย
เอ้
โอ้
ย
เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าครับ นี่ไม่ไหวแล้วครับ เมื่อกี้เห็นกระเพาะปลาไป
กระเพาะปลาด้วย
<laughs> กระเพาะปลาเยาวราช โอเค เดี๋ยวมาเล่นกันใหม่ See you again today เจอปืน
บ๊ายบาย